สวัสดีเพื่อนๆครับที่รักฟุตบอลเชียร์ฟุตบอลเจอกันวันที่สามพฤษภาคมครับทีมน่าเชียร์วันนี้เราจะไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านแล้วการมาเยือนของบอร์นมัธอาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองของตารางครับส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบของตารางครับสถิติที่เจอกันห้านัดหลังสุดเป็นอาร์เซนอลนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับอาร์เซนอลชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ แต่วันนี้เรทราคาที่ออกมาครับเพื่อนๆอาร์เซนอลต่อน้อยมากครับต่อแค่ปอปาเองครับปกติถ้าเจอกันอาร์เซนอลเป็นเจ้าบ้าน อาร์เซนอลจะต่อประมาณลูกครึ่งถึงสองลูกนะครับถึงจะชนะนะครับแต่ผมมองว่าเรทราคาวันนี้ คือมันต่อน้อยแบบนี้อาร์เซนอลไม่มีทางชนะแน่นอนครับเลขอย่างกลางสัปดาห์อาร์เซนอลมีคิวต้องไปเยือนเปแอสเชนะครับเพราะว่านัดแรกแพ้ในบ้านตัวเองก่อน ศูนย์หนึ่ง นะครับนัดที่สองอาร์เซนอลต้องบุกไปชนะเปแอสเชให้ได้นะครับ วันนี้อาร์เซนอลในลีกไม่นิ้นแน่นอนครับส่งตัวสำรองลง เพราะว่าตัวหลักเก็บความฟิตไว้แล้วก็กลัวผู้เล่นตัวหลักๆเจ็บนะครับวันนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลไม่มีทางชนะบอร์นมัธได้แน่นอนครับเพราะว่าราคาต่อน้อยเกินไปครับเพื่อนๆวันนี้คู่แรกผมให้เชียร์ไปที่ ทีมเยือนนะครับบอร์นมัธครับเพื่อนๆ คู่ที่สองไปกันที่ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างสตาร์บุกเปิดบ้านและการมาเยือนของเปแอสเชครับ สถิติที่เจอกันสตาร์บุกไม่เคยชนะเปแอสเชได้เลยนะครับมีเสมอครั้งเดียวครับนอกนั้นเปแอสเชชนะหมดนะครับสิบนัดหลังสุดนะ ผมมองว่า เรทราคาที่ออกมาวันนี้แปลกมากครับ ราคาเสมอเพอเพอสตาร์บุกไปต่อปอนะครับเพื่อนๆวันนี้มีไหลไปปอปาด้วยนะครับ วันนี้เปแอสเชไม่มีทางชนะสตาร์บุกได้แน่นอนครับราคาต่อน้อยแบบนี้อีกอย่างเพอเพอสตาร์บุกต่อปอด้วยนะครับ เพราะว่าเปแอสเชได้แชมป์ลีกไปแล้วนะครับเพื่อนๆอีกอย่างสตาร์บุก มีลุ้นติด top four นะครับไปเตะ ยู ซี แอล นะครับเพราะว่าอยู่อันดับเจ็ดก็จริงนะครับแต่ห่างจากอันดับสี่แต้มหนึ่ง สองแต้มนะครับ แต้มไม่ได้ห่างกันมากนะครับสามแต้มสี่แต้มนะจากอันดับสองนะครับเพื่อนๆวันนี้สตาร์บุกมานิ้นแน่นอนครับสตาร์บุกไม่มีทางแพ้ในบ้านแน่ๆครับวันนี้เพราะว่าเปเช ราคาออกมาเสมอเผลอๆสตาร์บุกต่อปอด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่สตาร์บุกนะครับเพื่อนๆวันนี้สตาร์บุกชนะแน่นอนครับไม่มีทางแพ้เปเชครับถ้าราคาออกมาแบบนี้ผมให้เชียร์ไปที่สตาร์บุกครับคู่ที่สองมากันที่คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเราจะไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านและการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์นะครับเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบห้านะครับอิปสวิชอยู่อันดับที่สิบแปดครับอิปสวิชตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นอิปสวิชนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ อิปสวิชชนะไปสามเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้เอเวอร์ตันแค่ครั้งเดียวนะครับห้านัดหลังสุดแต่เรทราคาที่ออกมาวันนี้เอเวอร์ตันต่อหนึ่งลูกนะครับแล้วทั้งสองทีมสองนัดหลังสุดคือยิงประตูใครไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ผมมองว่า ผมให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงนะครับ เพราะว่าบอลแค่เตะเอาใจ entertain แฟนบอลนะครับอิปสวิชก็ตกชั้นไปแล้วนะครับ และเอเวอร์ตันก็ ไม่มีความหมายอะไรนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่ตกชั้นแล้วนะครับ พื้นที่ยุโรปก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าแต้มห่างกันมากนะ วันนี้มาบุกกันแลกกันแน่นอนครับ และอีกอย่าง rate ราคาที่ต่อมาก็ต่อแพงนะครับ ผมให้เพื่อนๆเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับสามลูกก็ อิ่มกันแล้วนะครับ วันนี้ผมให้เลือกเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับ คู่เอเวอร์ตันกับอิปสวิชนะเพื่อนๆ